ที่อย่างสวยที่อย่างงามเลยนะครับ แปลงละไร่นี่ติดลำธารเลยนะครับ วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชขออนุญาตไลฟ์สดก็เจ้าของใจดี วิวสวยมากข้างหลังนี่คือภูเขานะ มีภูเขามีรถแมคโครมาเตรียมเรียกว่ากำลังก่อสร้างเปิดวันแรกเลย เปิดขายวันแรกแรก ๆเลยนะครับ ที่ดินแปลงละหนึ่งไร่อยู่ที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวไปถามเจ้าของใจดีกัน แต่รู้ๆว่าประมาณแค่ไม่กี่แสนเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอย
โอ้โหวันนี้เราทุ่มทุนสร้างมาก
ครับ
มายืนอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
กลางลำธารลำห้วยครับ
กลางลำธารกลางน้ำห้วยน้ำไหลแบบสวยมากเลยนะครับ อันนี้คุณอะไรครับเนี่ยครับ
แม็กอาร์ตี้แลนด์ครับ
สวัสดีครับคุณแม็กอาร์ติแลนด์เปิดโครงการวันแรกเลยหรือเปล่า
โครงการวันแรกเลยครับ
วันแรกเลยรถแมคโครกำลังมาทำงานกันอยู่เลยนะครับ ว่าแต่ตอนนี้ถามอีกครั้งหนึ่งเราอยู่ที่ไหนกัน
อยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อู่ทองมีน้ำตกอย่างนี้ด้วยเหรอ
<laughs> มีครับ
เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่าแถววัดของกำแพงครับ
แถววัดเขากำแพงเอาง่ายๆจับพิกัดไว้เขากำแพงนะครับแล้วอยู่ตำบลอะไรนะ
ครับ ใช่ครับ ตำบลดอนคาครับ
ตำบลดอนคา
ครับ
ที่เราติดลำห้วยลำหนองลำคลองลำบึงลำธารอย่างนี้เลย
ใช่
ถามคุณแม็กเลยด้วยความใจร้อน
ครับ
ไร่ละเท่าไหร่
หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
หกแสนห้าหมื่นเก้าพันเป็นโฉนดสีอะไรครับ
ครับผม โฉนดคุดแดงครับ
คุดแดงด้วยหกแสนห้าหมื่นเก้าพันนะใครเข้ามาชมตอนนี้ฝากชอบฝากใช่ถ้าใช่ฝากชอบฝากชอบฝากใช่กดไลค์กดแชร์กดกันมาหน่อยละกันนะครับตอนนี้นี่รถแมคโครนี่กำลังจะมาเขาเรียกว่าปรับพื้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ปรับลำทงลำธาร
ใช่
อันนี้ลำธารธรรมชาติใช่ไหม
ธรรมชาติเลยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตหมุนตัวนิดนึงนะครับอ่าเราอยู่อู่ทองสุพรรณนะนี่
ครับ
ยังไม่เสร็จดีนะครับนี่เดี๋ยวกำลังมาเคลียร์ป่าเคลียร์อะไรกันอยู่น้ำกำลังไหลเลยนู่นภูเขาเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ
คุณแม่แปลงเนี้ยมันห่างจากตัวกรุงเทพไกลไหม
ก็ร้อยยี่สิบเศษเศษ
ร้อยยี่สิบกิโลกว่าๆ
ครับ
อ่าไปตัวจังหวัดสุพรรณล่ะ
สามสิบห้า
สามสิบห้า
ครับ
แปลงติดลำธารเนี่ยเหลือไม่กี่แปลงแล้วด้วย
ใช่ครับ
อ่าช้าอดก็หมดเหมือนเดิมนี่
ต้องรีบเลยครับ ต้องรีบเลย
ข้างหน้าข้างหน้าโครงการติดถนนอะไร
เอ่อติดถนนด้านหน้าของโครงการ แล้วก็ทางสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน แล้วก็พอมองเห็นไปก็ถนนลาดยาง
ลาดยางเลยอ่าไปเราขึ้นบกดีกว่าเราไม่อยู่ตอนนี้เราเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำกันอ่าซื้อที่กับคุณแม็กซ์สบายใจได้ไม่มีโกง
ครับ ไม่มีโกงครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะขึ้นคุณแม็กซ์นิดนึงไฟฟ้ามี
น้ำมีไฟมีถึงหน้าแปลงทุกโครงการครับ
ได้ได้ข่าวว่าแถมรั้วสี่ด้านเลย
รั้วสี่ด้าน ด้านหน้าเป็นรั้วคาวบอย
อา
ด้านในเป็น่รั้วลวดหนามกับด้านท้ายครับ
อ่ะไปดูกันคุณแม็กขึ้นบกคุณคุณคุณแม็กขึ้นบกก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวผมอยู่ในน้ำก่อน <laughs> วันนี้เหมือนยังไงไม่รู้ขึ้นบกครึ่งน้ำกันนะครับอ่าเดี๋ยวตามคุณแม็กไปนะครับให้ดูลำธารก่อนอ่ะเดี๋ยวตามผมมานะเดี๋ยวผมค่อยๆขึ้นไปนะครับอ่าขออนุญาตกล้องสั่นนิดนึงเดี๋ยวให้คุณแม็กเดินนำไปเลย
ครับ
อันนี้การันตีนะว่าเป็นลำคลองลำห้วยธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติ
ไม่ใช่มนุษย์สร้างนะ
ครับ ไม่ใช่
อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม็กรอแป๊บหนึ่งฮะขอดูมุมนี้ก่อน อ่านี่นี่ขอดูมุมที่สวยก่อน คุณแม็กขอขออนุญาตจับไมค์นิดนึงฮะจะได้ยินเสียงกันชัดๆเลย
ได้ครับ
ภูเขาลูกนี้ข้างหลังเนี่ย
ครับ
มันตั้งอยู่ที่ไหน
ที่ข้างวัดเขากำแพงครับ
ภูเขาลูกนี้นะ
ใช่ครับ
แล้วเอาง่ายๆบางคนไม่รู้จักหรอกมึงพูดกันสองคนกูไม่รู้จักหรอกเขากำแพงอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ครับ
เขากำแพงเนี่ยมันเป็นเรียกว่ามีวัด
ครับ
ข้างบนเนี่ยเป็นมณฑป
ใช่ครับ
อ่าจับพิกัดได้เลยเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คนมาไหว้พระกันเยอะ
ใช่ครับ
แล้วเขาว่าสมัยก่อนเนี่ยแถวนี้มันเป็นดินแดนแห่งภูเขาไฟที่มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์
ครับ
อ่าทีนี้คุณแม็กซ์ที่บอกอ่ะก่อนที่จะเดินไปดูที่เรานะ ห้าอ่าหกแสนเท่าไหร่นะ
หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
หกแสนห้าหมื่นห้าหกแสน
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
เก้าพันบาท
เก้าพันบาท
ครับ
ได้น้ำได้ไฟได้รั้วแล้วมีเพื่อนบ้านไหม
เพื่อนบ้านเยอะมากเลยครับ
เดี๋ยว
ปลูกบ้านหลังละเป็นล้าน
มาปลูกแถวเนี้ยนะ
ครับ
อ่ะกำลังจะเดินไปเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะขอเบอร์คุณแม็กให้อย่างละเอียดเลยแต่ขอหัวใจนะฝากแชร์ให้คุณแม็กหน่อย ขอหัวใจสักคนละห้าห้าดวงฝากแชร์ให้คุณแม็กสักคนละสามสี่แชร์กดไลค์ให้กันหน่อยแล้วกันจะได้เป็นเพื่อนกันนะครับวันนี้เรื่องงามยามดีเขาเรียกว่าฤดูฝนในฤดูหนาวอ่าไปฝนต้นหนาวอย่างแท้จริงเลยที่เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับด้านนี่เลยครับ
หันหน้าเนี่ยไปตรงภูเขาทิศอะไร
ทิศตะวันออกครับ
ทิศตะวันออกอ่ะ
แต่ว่าทุกโครงการเอ้ยทุกแปลงของโครงการคือหันหน้าขึ้นเหนือครับ
หันหน้าขึ้นเหนือโอ้โห มันดียังไงหันหน้าขึ้นเหนือ
ฮวงจุ้ยดีครับ
ฮวงจุ้ยดีแล้วที่เรามายืนอยู่เนี่ยออกไปในมีพื้นบ้านสักถึงถึงสักหนึ่งหลังไหม
ครับ <laughs> เป็นสิบครับ
เป็นสิบหลัง
ครับ
อ่ะพูดแล้วอย่าพูดพร่ำทำเพลงตามคุณแม็กไปดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพันอ่าตัวเลขมันเยอะนิดนึงนะครับช่วงนี้ นี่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  ลำธารมันมาจากไหนครับเนี่ยครับ
เอ่อเป็น ห้วย คลองหินน้อยห้วยแบ่งจังหวัดสุพรรณกับกาญจนบุรีครับ
การอยู่ไหน
การอยู่ฝั่งนู้นคือการ
อ๋อเอาแปลง่ายๆไว้ว่าข้ามคลองข้ามห้วยเนี่ยเป็นการแล้ว
ใช่ครับ
เอ้คุณแม็กซ์ตรงนั้นเป็นบุอ่าเขาเรียกว่าเป็นถนนเส้นใหญ่ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
มีถนนครับ
ที่เห็นเสาไฟนั่นน่ะคือถนนเส้นใหญ่เลยนะ
ใช่ถนนของเขตการครับ
แล้วภูเขาอะล่ะฮะ
ภูเขาเขาพ่อปู่
นั่นน่ะนะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับน่าอยู่บรรยากาศดีมากนะครับทีนี้คุณแม็กซ์ก่อนเดินไปนิดนึง
ครับ
ขอถามนิดนึงนะครับ น้ำท่วมป่ะ
น้ำไม่เคยท่วม
มันจะไม่ได้ท่วมยังไงก็มันติดลำธารแล้วเวลาฝนตกเยอะๆมันไม่เอ่อขึ้นมาเหรอ
<laughs> ไปตามทางครับลำธารนี่ไปทะลุไปนู่นเลย
อ๋อเอาแปลงง่ายๆคือว่าน้ำมันก็ไหลไปตามลำธารของมันอ่าแปลงที่เราอยู่ท้ายนี่ยังว่างอยู่ใช่ไหมครับ
ว่างอยู่ครับ
โทรมาเลยแล้วกันโทรมาคุยโทรมาอะไรได้หมดเลยนะครับ
ต้องไวครับ
อ่ะคุณแม่แล้วอย่างนี้คนสนใจนะครับ
ครับ
โทรมาเบอร์อะไรได้บ้างช้าๆนิดนึง
ศูนย์แปดห้าแปดเจ็ดแปดแปดเก้าเจ็ดเก้า ศูนย์แปดห้า
ศูนย์
แปดเจ็ดแปดแปดเก้าเจ็ดเก้า
อ่าโทรมานี่นะชมได้ทุกวันไหม
ได้ทุกวันครับ
แล้วอย่างนี้จะบอกคุณแม่โครงการไหนอะ
โครงการอาร์ตี้แลนด์เมลเทนวิวครับ
อะไรนะอาร์
Mountain View
Mountain แปลว่าอะไร
ภูเขา
ภูเขา
วิวภูเขา
วิวภูเขาอ่าบอกอย่างนี้เลยเจอเลย
ครับ เจอเลยครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีผมอาจจะไม่ได้ทักทายนะครับ ทุกคนที่เข้ามานะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับคุณแม็กที่ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี พามาชมที่ดินแปลงละหนึ่งไร่ แถมรั้วให้สี่ด้าน ไฟฟ้ามีประปามีมีเพื่อนบ้านข้างหลังติดลำห้วย ติดลำธารนี่เดี๋ยวบางคนเขาเพิ่งเอามาใหม่นะครับอ่าไม่ให้ดูเดี๋ยวไม่เข้าใจให้ผมซะนี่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 เมื่อกี้ลงทุนท้าอ่าสร้างลงไปอยู่กลางอ่าลำห้วยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงเนี้ยวิวแต่งสวยๆก็สวยเลย ทีนี้คุณแม็กนิดนึงฮะ
ครับผม
บ้านใคร
บ้านลูกค้าครับ
ที่สร้างอะนะ
ครับ
แล้วเขายังไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ยังไม่เสร็จครับ
ไม่ล้างนะ
ไม่ล้างครับ
กำลังก่อสร้างช่างเต็มเลย
กำลังก่อสร้างใช่ครับ
แสดงว่าใครมาอยู่ตรงนี้มีเพื่อนบ้านแน่นอน
แน่นอน
อ่าแถวนี้ผีดุไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับอ่าโอเคครับไปเราไปเดินดูในที่เรานิดนึงนะครับว่าเป็นไงบ้างให้ดูบรรยากาศสดๆเลย
เปิดไหมครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม อ่า อ่าไปเลย โอ้อันนี้เตรียมถมดินแล้วปรับดินแล้วด้วยนะอ่าแปลงนี้นะครับบรรยากาศสดๆใครเข้ามาชม
ไว้ปลูกบ้านท้ายห้วย
ปลูกบ้านตรงนี้ก็คือจะเห็นลำธารเลยอ่าเห็นลำห้วยเลย อ่ะตามคุณแม็กไป
เบี่ยงไปโน่น
อันนี้คือมา
อยากเบี่ยง
มาห้วยเขาเรียกว่ามาทำลำห้วยต่ออ่า ฝนเริ่มพรำๆละนี่สนใจก็ลองโทรมานะครับเบอร์นี้คุ้มค่ามากนะครับดินดูดินดูดินดูดินดินมันดินเดิมๆเลยหรือเปล่าครับ
ดินเดิมครับพี่บอย
เขาเรียกดินอะไรฮะ ดินล้วน ไหนคุณแม็กที่เราอยู่ตรงไหน มันเริ่มตั้งแต่เราไลฟ์สดเมื่อกี้แล้วล่ะ
เริ่มแต่เมื่อกี้มาแล้ว
อ่านี่เลยนะครับโหให้ดูมุมนี้นี่สวยมาก คุณแม็กบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าหันหน้าไปทางภูเขาเนี่ย
ครับ
เป็นทิศเหนือ
ครับ
อ่าต้นไม้ใหญ่ต้นอะไรต้นสะเดาครับ
สะเดาครับ
สะเดาสะเดาอ่าใครซื้อก็มาเชยชมตรงนี้ได้เลยนะครับบรรยากาศอาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะครับชอบฝากกดชอบใช่ฝากกดใช่ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากข้อหัวใจให้กันหน่อยแล้วกันเหนื่อยนะเนี่ยไม่ใช่ไม่เหนื่อยไปดูถนนทางเข้าหน่อยคุณแม่ครับอ่า เดี๋ยวผมหาเลขแป๊บนึง อะไรอะเจ็ดศูนย์หกสามหกห้าเจ็ดศูนย์หกสามหกห้าเป็นเลขเลขรถบรรทุกนะครับ อ่ะโอเคนี่มาดูตรงนี้กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับฝนพรำๆมาแล้ว
ฝน
อ่าไม่เป็นไรครับ นี่อ้าวบรรยากาศอย่างนี้อ่ะคุณแม่ขอเบอร์ทิ้งท้ายทิ้งทวนไว้สักหน่อยแล้วกันครับ
ศูนย์แปดห้า แปดเจ็ดแปดแปดเก้าเจ็ดเก้าครับ
อ่าใครสนใจยังไงโทรหาคุณแม็กได้ตลอดที่เราให้เบอร์ก่อนเพราะฝนมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่บรรยากาศสวยงามมากนะครับติดลำธารได้ด้วยนะมีแปลงติดลำธารด้วยนี่ให้ดูถนนก่อนนะครับ อ่านี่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 ให้ดูบรรยากาศดูถนนถนนนี่กว้างกี่เมตรครับ
หกเมตรครับ
หกเมตรออกไปนี่เป็นหน้าโครงการเลย
ใช่ครับรถวิ่งนู่น
อ่า
ครับ
หน้าโครงการคือเป็นถนนลาดยางเลยนะครับแปลงยาวๆอย่างนี้เลยนะครับที่ไหนฝนตกฝากพิมพ์มาหน่อยที่นี่กำลังจะตกนะครับลงเม็ดโปรยๆแล้วนะครับอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับอากาศหนาวไหมหนาวครับแถวนี้หนาวถ้าเกิดฤดูหนาวก็สิบกว่าองศา
กำลังจะตก ใช่ครับ
ยามกลางคืนนะครับขอหมุนตัวนิดนึงนะครับ นี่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 บรรยากาศนะครับอ่ะ คุณแม็กอ่าแปลงนี้รู้สึกว่า อะไรมันมีอะไรที่เด่นๆบ้าง
อ่า ให้รั้วรอบด้านเลย
รั้วสี่ด้าน
ครับผม
ไฟฟ้าเข้าแน่นอน
ไฟฟ้าเขาแน่นอนน้ำเดินเรียบร้อยแล้วครับครับผมมาแล้วครับ
ประปามาแล้วนี่ประปามาแล้วอ่าแล้วก็นี่นี่นี่ฮะดูเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเยอะครับ
นี่กำลังสร้างอ่านี่กำลังสร้างกันอยู่นะครับเพื่อนบ้านนู่นโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็เพิ่งเปิดโครงการก็คือมันมีแค่แปดล็อกตอนนี้เหลือแค่เจ็ดแล้วครับเพราะว่า
แล้ว
บ้านโครงการเก่าที่เขาซื้อไปเขาซื้อเพิ่ม
อ่า
ฝั่งตรงข้ามอีก
ก็เหลืออยู่เจ็ดแปลงอ่ะ
เจ็ดแปลงเท่านั้นครับ
แล้วอย่างนี้ใครไม่ใครไม่มาเนี่ยโทรมาแล้วจองเลยได้ไหม
มั่นใจเราได้เลย
มั่นใจว่าโกงได้เลย
ไม่โก <laughs> ถ้าถ้าคุณมั่นใจ จองได้เลยครับ
ใจแลกใจ
ใช่ครับ
ถ้าคุณคิดว่าเราไม่โกงเราก็ไม่โกง
เราไม่โกงแน่นอน
แล้วเราก็ไม่โกงอยู่แล้วเพราะมันเป็นการตัดเขาเรียกว่าตัดอาชีพของเราอ่า
ใช่ครับ ตัดช่องทางไม่ได้ครับ
นี่คุณแม็กดูลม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 
นี่ครับ
นี่นี่ไม่ว่าจะไปทางไหนเสาต้นไหนเนี่ยลมพัดตลอดเลยนะครับถามอีกครั้งหนึ่งถามอะไรที่คนกลัวมากที่สุดเนี่ย
ครับ ครับผม
ยืนยันว่าน้ำไม่ท่วม
น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ
ถ้าสมมุติว่ามันท่วมล่ะ
ก็ คงเป็นในรอบยี่สิบสามสิบปีซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นครับพี่บอย
คุณแม็กเป็นคนจังหวัดอะไร
คนที่นี่ครับ
คนสุพรรณบุรี
ใช่ครับ
เกิดที่ไหน
เกิดที่อู่ทองนี่แหละครับ
อ่า
ครับ
ตั้งแต่เกิดมาสิบแปดปีเนี่ยไม่เคยเจอน้ำท่วมมาก่อน
ไม่เคยเจอครับ
อ่าโอเคเพราะอย่างนั้นสบายใจได้ ไม่ทักผมหน่อยเหรอ <laughs> มันไม่ใช่สิบแปดปี
<laughs>
<laughs> มันมากกว่านั้นอย่ากลมกลืนนะครับ
ดี ดีครับอายุน้อย
อ๋ออ่าโอเคสบายใจได้เดี๋ยวเดินไปนิดนึงเดินไปข้างในดีกว่าครับคุณแม่ครับ
ได้ครับพี่บอยได้
อ่าไปดูบรรยากาศกันนี่ ท้องฟ้าเปิดแล้วนะครับเนี่ยเขากำลังมา ขยายลำธารนะครับขยายลำธารให้มันกว้างขึ้นลำห้วยก็ได้ ใครเรียกอะไรบ้างแถวบ้านท่านพิมพ์มาหน่อยบ้านผมเรียกลำห้วยอ่ะบางที่เขาเรียกลำธารนะครับบางที่เรียกลำหนองบางทีเรียกคลองน้อยบางทีเรียกว่าคลองไส้ไก่แล้วแต่จะเรียกอะไรก็ว่ากันไปนะครับอยู่อู่ทองสุพรรณบุรีนะครับอ่านี่ให้เห็นบรรยากาศเลยแล้วภูเขานู่นน่ะไกลๆอ่ะอยู่ที่สุพรรณอ่ากาญจนบุรีนะครับเรียกว่าเขาพ่อปู่นะครับบรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับ จองใช้เงินเยอะไหมครับ
แปลงนี้จองสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่บอย
ห้าอ่าหกแสน
ครับ
ห้าหมื่นเก้าพัน
ครับ
ต่อไร่จองสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือห้าหมื่นกว่าบาท
ครับผม ครับ หกหมื่นกว่าบาท
อ่าขอโทษหกหมื่นกว่าบาท
ครับ
ให้เวลานานไหม
ก็ อ่าโฉนดออก ไปไปเดือนธันวาก็โอนได้เลยครับเดือนหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ครับ
ตอนนี้โฉนดอยู่ในการแบ่งแยก
แบ่งแยกรังวัดเมื่อสองสามวันที่แล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นเอาเลิกเอาชัยสิ้นปีต้นปี
ครับ ครับ
เราไปโอนกันที่สำนักงานที่ดิน
โอนปีใหม่ก็ได้
ได้โฉนดกลับบ้านแน่นอน
แน่นอนครับ
ถ้าวางมัดจำแล้วไม่ได้โฉนดล่ะ
ได้ที่ของเราได้โฉนดทุกโครงการครับ
อ่าพอเราเสร็จแล้วปุ๊บนะอ่าเราวางมัดจำกันเสร็จปุ๊บเราก็นัดไปโอนกันที่ตลาดนัดท้ายหมู่บ้านนี้
สำนักงานที่ดินครับ
สำนักงานที่ดินเท่านั้น
ครับผม
ถึงจะของชัวร์
ครับ
ซื้อกับคุณแม็กหนึ่งไร่เนี่ย
ครับ
ได้หนึ่งไร่ป่ะ
หนึ่งไร่เต็มครับ
ไม่มีเหลือสามงานกว่า
ไม่มีครับ
โฉนดตรงตามหมุดทุกอย่าง
ใช่ครับ
หมุดครบ
ครับ
อ่าเรียกว่าหมุดกับโฉนดตรงกันเลย
ครับ
แล้วเสาไฟล่ะครับ
เสาไฟก็เหมือนกับโครงการที่ผ่านมาของเราก็คือต้องตั้งถึงหน้าแปลงครับ
อีกนานไหมกว่าจะมา
ประมาณ กลางกลางเดือนหน้า
กลางๆเดือน
ครับ
ก่อนโอนแล้วกัน
ครับ
อ่าอันนี้สบายใจได้บางคนถามเอ๊ะห่างจากอู่ทองกี่กิโลกี่กิโลครับ
ประมาณสิบสองสิบสามโลได้ครับ
สิบสองกิโลสิบสามกิโลแปลงนี้ได้ต้นสะเดาไหมต้นสะเดาไม่ได้นะครับ
ครับ แปลงท้ายอะได้
อ่าแปลงท้ายได้แต่แต่ได้หมายความว่าที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยขออนุญาตหมุนกล้อง
อ่าถ้าถ้าแปลงที่พี่บอยยืนไม่ได้
อ่านี่นี่นี่ นู่นนู่นเห็นไหมเห็นรถไมคโครไหมครับเขากำลังทำอยู่ที่ผมยืนอยู่เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ก็เป็น บุญของผมมากที่ไม่โดนรถไมคโครตบไปก่อนไปขวางงานของเขานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็ทำงานเปิดเอกสารอ่าไม่ใช่ดิเปิดขายวันนี้วันแรก
ครับวันแรกครับ
คุณแม็กมีคนถาม
ครับผม
เอกสารอะไร
เอ่อคุดแดงครับ
คุดแดง
คุดแดงทุกแปลงครับคุดอื่นเราไม่ทำครับ
แดงอ่อนๆหรือเปล่า
แดงสดๆนี่แหละนสสี่จอครับ
มันก็มีแดงเดียวอะ
ครับ
อ่ะแล้วที่อย่างเงี้ยถามว่ามันเป็นคุดแดงได้เพราะมันเป็นคุดแดงปกติอยู่แล้ว
ปกติอยู่แล้วครับ
อ่าไม่ใช่ว่าเราไปโยกย้ายไทยเทจากสปกมาเป็นคุดแดงไม่ใช่
ไม่ใช่ครับคุดแดง
เขาเป็นคุดแดงมานานแล้ว
ดั้งเดิมมาตั้งนานแล้วครับ
อ่า แปลงนี้นะครับ ออกไปไกลไหมคุณแม็กกว่าจะมีตลาด
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลซ้ายขวาเจอตลาดเลยครับ
ไม่อดไม่อยากแน่นอน
แล้วก็พี่บอยที่ที่ตรงเนี้ยทำไมมันน่าอยู่เพราะว่ามันใกล้กับคอนเสิร์ตสุพรรณฟีวอลที่ ที่เพิ่งจะหมดไปครับ
กี่กิโล
หนึ่งกิโล
ที่ดังๆอะนะ
ใช่ครับที่มีคอนเสิร์ต
อ่า
ที่ศิลปินมามากมายแล้วก็คนล้นหลามเลยนะอยู่
หนึ่งกิโล
ครับห่างจากที่เราหนึ่งกิโลครับ
อ่ะหรือบางคนบอกโอ้ยฉันงงฉันไม่รู้จะจับยังไงจับพิกัดไว้เขากำแพง
ใช่ครับ
พิมพ์คำว่าวัดเขากำแพง
ครับผม
อำเภออู่ทองสุพรรณบุรี ขึ้นเลยอ่า
ขึ้นเลยครับ
ใครจะสร้างบ้านสร้างได้นะครับบ้านที่เขาสร้างนี่เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเขากำลังจะสร้างเป็นลูกค้าของคุณแม็กที่เขาซื้อที่ดินไปนะครับไม่ใช่ไม่ได้ขายนะลูกค้าซื้อไปแล้วเขากำลังสร้างนะครับเพราะฉะนั้นไม่ขายมีคนถามเข้ามานะครับเพราะว่าเราขายไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ครับขายปุ๊บเราติดคุกปั๊บเลยอ่าเพราะว่าเป็นของลูกค้าที่เขาซื้อไปแล้วนะครับ
แล้วก็นู่นด้านหน้าก็เยอะเลยครับหลายหลังเลย
เอ่ออยากให้มาชมคุณแม็ก ถ้ามาชมตรงนี้นะครับ
ครับผม
นัดชมวันอะไรสะดวกสุด
ได้ทุกวันครับ
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
ได้ครับ
โทรเวลาไหนก็ได้
ครับผม
อ่ะแล้วเบอร์คุณแม็กขออีกครั้งหนึ่งเบอร์อะไร
ศูนย์แปดห้าแปดเจ็ดแปดแปดเก้าเจ็ดเก้า
ศูนย์
แปดห้า แปดเจ็ดแปดแปดเก้าเจ็ดเก้า
อ่าใช้เงินจอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาเกือบเท่ากันเกือบหมดใช้คำว่าเกือบหมดอาจจะมีแปลงที่ติดถนนเมนเมนข้างหน้าจะแพงกว่านิดนึงนะครับ
ครับผม ครับผม
อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ห้า หกหมื่นกว่า
ครับ
อ่าโอเคครับแล้วสบายใจได้ว่าไม่โกงนี่อ่ะเดินกันไปอีกหน่อยนึงนะครับ
ได้ครับ
อ่ะจะดูบรรยากาศเมื่อกี้ที่เราไม่เดินคือเรารอฝน
เรานึกว่ามันจะมา
อ่าว่ามันจะตกไหมอ่าอย่างเชิงกันฝนก็อย่างเชิงเราว่ามึงจะไลฟ์สดต่อไหมอ่าเราก็อย่างเชิงฝนว่าจะตกหรือเปล่าต่างคนต่างตกลงกันได้ก็เดินต่อได้เลยนะครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
คุณแม็กเดี๋ยวขอขอดูดินนิดนึงขอดูดินนิดนึงอ่านี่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 
ดินร่วนครับ
ดินตรงเนี้ย มีความเค็มไหม
ไม่เค็มครับ
คำว่าเค็มแปลว่าสมัยก่อนเกษตรกรเนี่ยเขาชอบใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีตรงนี้ก็คือเป็นดินปกติเลย
ปกติครับ
อ่าไม่ขึ้นคราบขาวไม่อะไรทั้งนั้นไม่แข็ง
ไม่ขึ้นไม่แข็งไม่แข็ง
คุณแม่อย่าว่าผมนะ
ครับ
หยิบดินให้ผมดูสักก้อนดิ
อืม
ไม่ไม่ได้ล็อกสเปคนะ
ครับ
อ่านี่นี่นี่ดินอย่างนี้เลยนี่นี่นี่อย่างนี้เลยดินร่วนเลยบี้ปุ๊บก็ซุยอ่ะร่วนซุยเลย
ครับร่วนซุยครับ
อ่ะโอเคครับก็ถือว่าเป็นที่แปลงที่คุ้มอีกหนึ่งแปลงขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกันนะครับอ่ะบางคนเพิ่งเข้ามาอยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีนะครับอ่าแปลงละหนึ่งไร่ไร่ละหกแสนห้าหมื่นเก้าพันอ่านี่หันหน้าไปทางทิศหน้ากล้องเนี่ยทิศเหนืออ่ะ
ครับ ครับผมทิศเหนือ
ไปไปไปดูกัน ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมเนี่ยดูเพื่อนบ้านดิ เนี่ยดูเพื่อนบ้านอ่ารอบด้าน
ครับผม
แปลงข้างๆเขามีเสาไฟมาหมดแล้วนะเดี๋ยวของเรามาครับนู่นกำลังสร้างเลยช่างก่อสร้างกำลังสร้างเลยนี่
ครับ
คุณแม็กเปลี่ยนใจแล้วคุณแม็กขออนุญาตหน้ากล้องนิดนึง
ได้ครับ
มันบังเอิญในมุมนี้มันสวยกว่าสิ
อ่าได้ครับ
อ่านี่นี่นี่แสงกำลังสวยเลย
background คือเมืองกาญ
เมืองกาญอ่าบางคนเขาบอกว่าเมืองกาญเนี่ยเมืองร้อนจริงไหม
ครับผม
มันร้อนไหม
หน้าร้อนอ่ะ หน้าร้อนอาจจะร้อนครับ
ร้อนเหมือนกันทุกที่ไหม
เหมือนเหมือนกันหมด
อ่าเขาบอกเมืองกาญน่ะมันใกล้เส้นศูนย์สูตรอ่ามันจะร้อนเป็นกว่าที่อื่นมันอยู่ที่เป็นพื้นที่แต่ของเราเนี่ยอยู่ติดสุพรรณเลยนะครับ
ใช่ครับ
เอาง่ายๆอ่ะบ้านท่านอยู่ไหนไม่รู้อ่ะท่านพิมพ์คำว่าวัดเขาอ่าวัดเขากำแพงอู่ทองสุพรรณแล้วก็จะรู้ว่ากี่กิโล แล้วเขาว่าเมืองกาญเนี่ยแต่เราอยู่สุพรรณนะบอกก่อนที่เราพูดกันอยู่เนี่ยเรายืนอยู่สุพรรณ
ครับ
แต่เราอ้างอิงว่าข้ามห้วยเนี่ยเข้าเขตจังหวัดกาญละ
เมืองกาญ ใช่ครับ
เขาว่าเขื่อนจะแตกจริงไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> ผมไม่รู้ครับ
เขาหมายถึงเขื่อนศรีนครินทร์
อ่า
แต่เราไม่เกี่ยว
ใช่ครับ
ห่างจากเราเนี่ยหลายร้อยโลมาก
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นสบายใจได้เขื่อนกระเสียวก็ไม่ได้อยู่แถวนี้
ครับไม่
อ่าเพราะฉะนั้น
ไม่ใกล้เลยประมาณร้อยโลครับเขื่อนกระเสียว
ไม่มีเขื่อน
ครับ
อ่าถามว่าบางคนถามว่าซื้อไปแล้วเล่นน้ำที่ไหน ข้างหลังเนี่ย
ในห้วยอะครับ
เล่นได้อ่าใครมีคำถามอะไรพิมพ์มาได้เลยนะครับไร่ละ
ครับ
หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน อู่ทองสุพรรณบุรีเจ้าของขายโดยตรงนะครับเดือนหน้าโฉนดพร้อมตอนนี้อยู่ในเรื่องของการแบ่งแยกแต่ถ้าใครชอบเนี่ยมาวางมัดจำไว้ได้เลย
ครับ ครับ ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ไม่โกง
ไม่โกงครับ
ถ้าจะเข้าไปสืบประวัติในสื่อออนไลน์นี่เข้าไปได้สืบได้ที่ไหนครับ
อ่าเพจ Artyland ครับ A R T Y L A N D Artyland ที่ดินทำเลดีที่สุด
อ่า อาร์ตี้แลนด์อ่า
ทำที่ดินทำเลดีที่สุดครับ
อ่าโอเคครับมีคุณอ่าอเล็กบอกว่าร้อนมากใช่ฮะคือมันเป็นพื้นที่ครับเมืองกาญเป็นแต่ละพื้นที่แต่สุพรรณเนี่ยผมอยากให้ท่านมาดูในพื้นที่ก่อนนะครับ
ครับ
คือบ้านผมอยู่ลพบุรีอ่ะก็ใช้ว่าความว่าโคตรร้อนเหมือนกันร้อนทุกที่แต่มันอยู่ที่พื้นที่ว่าพื้นที่ดินเป็นยังไงดินทรายก็ย่อมร้อนกว่าดินร่วนย่อมร้อนกว่าดินเหนียวเพราะว่ามันเก็บความร้อนนะครับอยู่ที่ป่าไม้ด้วยอย่างที่เรายืนเนี่ยอนาคตมาปลูกป่าไม้มันก็ไม่ร้อนละมันก็ร่มรื่นนะครับต่อให้ที่อยู่ในกรุงเทพสมมุติว่าถ้าเป็นป่าคอนกรีตมันก็ร้อนมันอยู่ที่หลายๆอย่างนะครับอ่าขึ้นองค์ประกอบมันค่อนข้างจะเยอะมากนะครับก็เป็นทางเลือกอ่าเป็นทางเลือกให้ท่านผู้ชมได้ตัดสินใจกันเนี่ยเรายืนอยู่เนี่ยนะครับเราไลฟ์สดกันอยู่เนี่ยข้างหลังเนี่ยเห็นภูเขาเยอะเต็มไปหมดท้องฟ้ากำลังปิดเพราะฝนมันกำลังจะตกนะครับก็ถือว่าเป็นมุมที่สวยอีกมุมหนึ่งเลย คุณแม่คะอย่างเงี้ย คนเจ็บป่วยคนเฒ่าคนแก่เนี่ยไปโรงพยาบาลเนี่ยไปที่ไหนได้บ้าง
อ่าถ้าอนามัยก็หนึ่งกิโล ถ้าโรงพยาบาลใหญ่ก็ มีอยู่สามสี่โรงก็ที่อู่ทองครับ
อำเภออู่ทองเลย
ครับผม
เขาเรียกว่าเจ้าตำบลเจ้าอำเภอของเรานี่แหละ
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ไกลมากนะครับลองดูลองดูต้องมาสำรวจดูนะครับอย่างที่บอกอยากรู้ตรงไหนยังไงทักทายคุณแม็กมามาน่าชมในพื้นที่กัน อ่ะเดี๋ยวขอขึ้นถนนหน่อยฮะ
ได้ครับพี่บอย
ถนนในโครงการเรานะครับ
ได้
ถนนนี้ใครปิดกั้นได้ไหม
ไม่ได้เป็นทางเป็นทางสาธารณประโยชน์ไปแล้วครับ
ไม่มี เอ๊ะคุณแม็กแม็กแหมเดินไปก็จะเบรกตลอดเลย
ครับ
เมื่อกี้บอกผมว่าใครซื้อไปเนี่ยแถมรั้วกี่ด้านนะ
สี่ด้าน ก็อันนี้คือด้านหน้า
ยังไม่
ส่วนด้านท้ายเผื่อลูกค้าซื้อควบไง
อ่ะ
เดี๋ยวล้อมทีเดียว
เราซื้อให้เราใครซื้อไปเนี่ยเราล้อมให้สี่ด้านเลย
ล้อมให้สี่ด้านเลยครับ แต่ตอนนี้เผื่อมีคนควบ เราจะได้ไม่ต้องออกยาก
ควบแปลว่าอะไร
ควบก็คือซื้อสองล็อก
อ๋อ
ถ้าเราทำแล้วมันก็ต้องไปรื้ออีก
อ่างั้นเอาง่ายๆคือ ท่านมาวางมัดจำปุ๊บเดี๋ยวเราล้อมให้เลย
ล้อมให้เลยครับ
หรือต้องรอโอน
ล้อมให้เลยครับ วางมัดจำ
ล้อมให้เลยอ่าเพราะฉะนั้นสบายใจได้เพราะฉะนั้นโฉนดเนี่ยจะออกพร้อมประมาณสิ้นปีเอาเลิกเอาใช้สิ้นปีต้นปี
ล้อมให้เลยครับ ครับ ครับ
ถ้า ถึงเวลาจะโอนแล้วเนี่ยโฉนดยังไม่ออกจะไม่ต้องโอน
ครับ
ไฟฟ้ายังไม่มาล่ะ
ก็ไม่ต้องโอนก็ได้ ให้ไฟไฟฟ้ามาค่อยโอนก็ได้ครับ เพราะของเรา
อ้าวโอ้โห
ของเราทำจริงทั้งหมด
อ่าแต่ถ้าใครมั่นใจก็โอนได้เลยคือการไฟฟ้าเราไม่มั่นใจหรอกแต่ใช้ระยะเวลาไม่นานมาก
ครับ ครับ
แต่เราพูดเผื่อไว้ก่อนอ่ะจะท่านผู้
แต่เราอยากให้มั่นใจโครงการเราเพราะว่าเราเราทำมามันถึงทั้งหมดทุกโครงการครับของอาร์ติแลนด์ครับ
อ่ะ ใครเป็นลูกค้าของอาร์ตี้แลนด์ของคุณแม็กช่วยพิมพ์มาด้วยแล้วกันว่าเคยซื้อกับคุณแม็กแล้วคุณแม็กทำจริงไหมนะครับ
ครับ
ประปาเป็นของอะไร
อันนี้เป็นของหมู่บ้าน
ประปาเป็นของหมู่บ้าน
ครับ
ไหลแรงไหม
แรง
อ่าถือว่าใช้ได้เลย
ครับ
นะครับไฟฟ้าเป็นของภูมิภาคอ่ะโอเคครับอ่ะพยายามหาข้อซักถามมาให้หมดแล้วนะครับไปดูข้างบนกันนะครับ
ใช่ครับ
ซื้อกับคุณแม็กก็สบายได้ใจในระดับหนึ่งนะครับ นี่ ถนนตรงนี้เราขึ้นสาธารณะละนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตรงไปเนี่ยนะตรงไปเรื่อยๆนี่ข้างหน้านี่คือลาดยางละ
ครับ ใช่ครับ
อ่าลาดยางคือข้างหน้าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ เอ่อ โจรขโมยแถวนี้มีมั้งไหมเนี่ย
ก็ ถ้าอย่างที่ผมรู้ก็คือไม่มี เพราะว่า ทุกโครงการผมติดกล้องวงจรปิดครับ
ทุกโครงการ
ครับ
ติดจ้อกล้องวงจรปิดไว้หมดเลย
ใช่ครับ
อ่าคืออย่างน้อยมันก็ช่วยป้องกันได้
ใช่ครับ
ทำให้อย่างน้อยมันก็เกรงใจเรา
เข้ามาก็กลัวแล้วครับที่เห็นกล้อง
อ่าขโมยขโจรมันมีทุกที่แหละแต่เราอย่าประมาทนะกันเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีมันมีมาทั่วนะครับ เอ่อรั้วข้างอีกสามด้านเป็นรั้วลวดหนาม
ลวดหนามครับ
อ่าเป็นรั้วลวดหนามข้างหน้าเป็นรั้วคาวบอยนะครับ
รั้วคาวบอยทำไว้ให้แล้ว แต่ว่ารั้วลวดหนามอ่ะ หลังจากวางจองแล้วก็ทำให้เลย
อ่ะโอเคครับคุณแม็กมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยไหม
ก็ฝากโครงการใหม่ครับ ล่าสุดเลยครับ เพิ่งเปิดวันนี้วันแรก ก็ อาร์ติแลนด์ Mountain View ครับ
อ่า เปิดวันแรกแล้วปิดวันปิดวันนี้เลยได้ไหม
ถ้ามีคนจองหมดก็ปิดได้เลย แต่ตอนเนี้ยเหลือแค่เจ็ดแปลงแล้ว
อ้าว
มีแปดแปลงครับ เหลือเจ็ด
อยากให้นัดมาชมนะครับอยากให้นัดมาชมด้วยตัวของท่านเองก่อนนะครับข้างหลังติดลำ
ครับ ต้องมาดูบรรยากาศดูพื้นที่ครับ เพราะว่าลูกค้าเราก็เยอะ
อ่า จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
ใช่ครับ
คุณแม่ขอเบอร์ช้าๆชัดๆอีกสักรอบสิครับ
ศูนย์แปดห้า แปดเจ็ดแปด แปดเก้าเจ็ดเก้า
อ่ะ
ศูนย์แปดห้า แปดเจ็ดแปด แปดเก้าเจ็ดเก้า ครับ
โอเคสนใจโทรหาคุณแม็กได้เลยจุดที่สวยที่สุดคือลำธารอ่ะวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามานะครับขอให้ทุกคนที่เข้ามาได้ที่สวยๆอย่างนี้ไปนะครับใครยังเงินไม่พร้อมไม่เป็นไรเมมเบอร์คุณแม็กไว้ก่อนเข้าไปติดตามในสื่อออนไลน์ไว้ได้ก่อนเลยนะครับคุณแม็กขอไปต้องธงอีกรอบหนึ่งขอต้องธงนะนะฮะ
ได้
จะอ่านว่ามันคืออะไร
อาร์ตี้แลนด์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อ่านกลับหัวหรือเปล่า
อ่า ด้าน
โอ้ลมแรงมากลมแรงมาก
ครับ
พิมพ์อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อะไรนั่นน่ะ
เพจ อาร์ตี้แลนด์ ครับ
เอ
A R T Y L A N D ครับ
นี่เลย
ครับผม
อ่าพิมพ์คำนี้ปุ๊บในเพจ
ครับ
เข้าไปปุ๊บนี่ก็จะมีประวัติอาชญากรรมซ้อนเงื่อนกันเต็มไปหมดเลย
ไม่มีครับ ประวัติดีมีอัปเดตของเพจเราครับ
จะเป็นประวัติการซื้อการขายอ่าเพราะฉะนั้นซื้อที่ดินกับคุณแม็กซ์สบายใจได้ทั้งหมดขอบอกราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับไร่ละหกแสน
ใช่ครับ ห้าหมื่นเก้าพัน
อ่าหกแสนห้าหมื่นเก้าพันอู่ทองสุพรรณบุรี
ครับ แปลงละหนึ่งไร่มีแค่แปดแปลงตอนนี้เหลือเจ็ดละ
ครับ อ่ะโอเคครับใครชมไม่ทันเดี๋ยวลงไลฟ์สดแล้วก็กลับไปย้อนชมได้เลยเดี๋ยวผมลงคลิปให้นะครับขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมร่ำรวยมีความสุขมากๆนะครับคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการนะครับมีโชคก้อนโตมีลาภก้อนใหญ่แล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะครับที่เหลือท่านมาดูด้วยตัวเองเอาแล้วกันว่าสวยขนาดไหนอ่ะวันนี้ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ